เป็นทั้งนักข่าว-แม่ค้า เปิดบ้านแยม ฐปนีย์นอกจอขายอาหารใต้เป็นทั้งนักข่าว-แม่ค้า เมื่อเอ่ยถึงฐปนีย์ เอียดศรีชัยหรือพี่แยมหลายคนคงรู้จักกันดีในบทบาทของอดีตผู้สื่อข่าวรายการข่าว3มิติ ทางไทยทีวีสีช่อง 3และเจ้าของเพจข่าว The Reporters แต่อีกบทบาทหนึ่งที่หลายคนอาจไม่คุ้นเคยนั่นคือ การเปิดเพจ Facebook ภายใต้ชื่อบ้านพี่แยม ทำอาหารนานาชนิดส่งขายออนไลน์ พี่แยมเปิดเผยถึงเรื่องนี้ว่าเดิมทีที่บ้านชอบทำกับข้าวกินเองอยู่แล้วและมีความตั้งใจจะเปิดร้านขายอาหารโดย มีน้องชายที่ชอบทำและคิดสูตรอาหารขึ้นมาเองเป็นพ่อครัวหลักที่มีความรับผิดชอบต้องเลี้ยงดูครอบครัว จึงอยากหารายได้เพิ่มเป็นอาชีพที่สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้นอกเหนือจากการทำข่าวเพราะงานข่าวอาจไม่แน่นอน แต่เรามีภาระรับผิดชอบที่มากขึ้นมีรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นจึงต้องหารายได้ทางอื่นมาจุนเจือครอบครัวคิดว่าจะทำอะไรเพื่อ หารายได้เสริมตรงนี้ประกอบกับมีน้องชายที่มีความสามารถทำอาหารอยู่แล้วส่วนตัวพี่เองก็ชอบทำอาหารแต่ที่ผ่าน มายังไม่มีเวลาเปิดเป็นร้านอาหารอย่างจริงจังเพราะต้องเลี้ยงดูหลานและเราทำงานข่าวเป็นหลัก เมื่อหลานเริ่มเข้าโรงเรียนจึงมีเวลามากขึ้นและเริ่มสนใจทำธุรกิจด้านนี้โดยเปิดขายออนไลน์ก่อนก็ได้รับผลตอบรับ จากลูกค้าเป็นอย่างดีพี่แยมเล่าให้ฟังด้วยน้ำเสียงสดใสสำหรับเมนูที่ถนัดพี่แยมบอกว่าพี่ถนัดทำหมูหวาน ที่คิดสูตรขึ้นมาเองเป็นเมนูที่กินคู่กับแกงส้มและที่ถนัดทำอีกอย่างคือเมนูผัดสตออาหารพื้นบ้านทางภาคใต้ ส่วนคนปรุงเมนูอื่นๆนั้นจะเป็นน้องชายที่ทำทั้งเครื่องแกงต่างๆโดยปรุงรสตามสูตรเฉพาะของครอบครัวและก็มี เมนูเด็ดเป็นที่ติดอกติดใจของลูกค้าอีกอย่างคือขนมจีนน้ำยาปูซึ่งน้องชายเป็นคนคิดสูตรอีกเช่นเคย แต่ก่อนก็จะทำขนมจีนน้ำยาใต้ปกติทั่วไปแต่เมื่อมีเพื่อนๆชมว่าอร่อยมากจึงเริ่มทำน้ำยาปูลองเอาไปขายที่ ตลาดนัดช่อง3จนหลายคนติดใจหลังจากนั้นก็จะมีคนสั่งเข้ามาตลอดบางครั้งเราติดงานไปทำข่าวไม่มีเวลาก็ ต้องพยายามบริหารจัดการอาศัยว่าต้องมีออเดอร์เข้ามาเราจึงจะทำตามสั่งหลังจากนั้นก็มีคนสั่งไปจัดเลี้ยงอยู่บ่อยๆสำหรับเพจบ้านพี่แยมจะมีอาหารแปลกใหม่เป็นเอกลักษณ์และไม่เหมือนใครอีกหนึ่งเมนูได้แก่เมนูขนมจีนหม้อไฟ โดยลองนำซีฟู้ดอาหารทะเลนานาชนิดมาใส่หม้อไฟและมีน้ำปรุงเป็นน้ำยาขนมจีนรสเด็ดเมื่อพี่ลองลงรูปเมนูขนมจีนหม้อไฟ ใน Facebook ปรากฏว่าได้รับการตอบรับดีมากจะมีลูกค้าสั่งออนไลน์เข้ามาตลอด ซึ่งตอนนี้เราเปิดให้สั่งออนไลน์ผ่าน Facebook ชื่อบ้านพี่แยมและรออีกประมาณ2 เดือนถึงจะมีหน้าร้านเป็นของตนเองซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างรอตกแต่งร้านให้เสร็จ ขณะนี้จึงขายออนไลน์ไปก่อนโดยจะมีเมนูอาหารต่างๆหมุนเวียนกันไปในแต่ละวันซึ่งสามารถเข้าไปชมได้ทาง Facebook บ้านพี่แยม หากถามถึงรายได้เมื่อมาขายอาหารออนไลน์พี่แยมแย้มให้ฟังว่าสำหรับออเดอร์ขนมจีนที่ลูกค้าสั่งออนไลน์มาวันหนึ่ง ได้มากสุดประมาณ300ชุดเท่ากับกำลังที่ครอบครัวเราจะทำไหวหากคิดเฉพาะกำไรวันหนึ่งได้กำไรถึงวันละ 10,000 บาท ก็มีนะซึ่งทำให้เรามีกำลังใจเห็นช่องทางการหารายได้ให้ครอบครัวเพิ่มขึ้น